จัดที่ไหนก็แล้วแต่แฟนมวยก็ติดตามมาชมกันเยอะเหลือเกินก็คาดว่าศึกเกียรติเพชรครับในวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้คงจะประสบความสำเร็จเก็บยอดเข้ามาตูสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไปที่รายการเล็กๆนิดนึงนะครับก็
ครับ ก่อนหน้าศึกเกียรติเพชรวันหนึ่งครับ
คือคือเราก็อยากจะ เอาคู่มวยต่างๆนี้ให้แฟนมวยพิจารณาดูว่า ศึกไหนดีเราก็มาชมกันนะครับผมก็ทำตามหน้าที่เดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ๊ะเสี่ยอูเอาเฉพาะรายการคนนู้นคนนี้มาอ่านเราอยากอ่านให้แฟนมวยให้ทุกศึกนะครับให้หลากหลายแล้วแฟนมวยก็ไป ดูกันเองว่าชอบศึกไหนกันนะครับอ่ะ
ครับก็ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งครับก่อนหน้าศึกเกียรติเพชรวันพฤหัสที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ครับในศึกเกียรติยงยุทธครับของโกลายเกียรติยงยุทธแหละครับคู่เอกนำรายการอยู่ที่เทวาต่อสุรัตน์ครับจะพบกับอินทรีขาวราชานนท์ดวนสอเพลินจิตกับพายแก้วเกียรติบางโพครับแล้วก็อินทรีเหล็กราชานนท์กับเพชรสยามจิตเมืองนนท์ ชาติชายเกียรติยงยุทธครับกับปานทองธนศักดิ์ขนส่งครับแล้วก็มีอย่างมิสเตอร์กรีนปอเตระกุลพบกับเก่งกาจน้อยลูกเขาขวางครับศึกเกียรติยงยุทธครับวันพฤหัสที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
เอาตะวันลูกเจอใครดี อ่าคุณเองเจอใครดี
อืม
แต่ จริงๆคิดไม่ออก
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้แรงเหลือเกิน
ครับล่าสุดเพิ่งชนะน็อกมาด้วย
ฉะนั้น เออแกน็อกมาตลอดอ่ะนะเออก็ล่าสุดนี่น็อกเจ้านี่เลยอ่ะน็อกเจ้าไอ้ซุปเปอร์น้อยชอพัชรพลใช่ไหมเออ
อ่าครับ ที่ราชดำเนิน
เออที่ราบเลยวันนั้นผมไม่ดูด้วยแต่ว่าช่วงนี้แกน็อกมาตลอดนะครับก็คงจะ เอ่ออยู่ในทีมงานของคุณชุดด้วยนะครับของของกังเข็นดงก็คงจะหาคู่ชกไม่ยากครับเพราะว่าทางช่องเจ็ดสีมีอีกเยอะนะครับผมอาจจะตอนนี้หาไม่ทัน
ครับ ครับ อ่าครับ
มากกว่านะครับถ้าคิดนะฮะ ไปที่ คู่มวยอีกรายการครับ
ครับ ก็ไปที่คู่มวยทางช่องเจ็ดสีครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ ก็คู่แรกครับ เป็นมวยรอบครับ เวียงพิงเพชรเวียงพิง เพชรเมืองตราดจะพบกับศักดิ์สิทธิ์เพชรไพลิน คู่ที่สองครับ เป็นมวยรอบเช่นกันครับ เก่งสิทธิ์หนุ่มน้อยจะพบกับทะเลดำณนนทชัย
คู่นี้นี่อยากแนะนำแฟนมวยเลยครับว่าต้องจับตาให้ดีๆนะครับทั้งคู่นี่มีสิทธิ์จะเข้าไปรอบชิงได้นะนะฮะเพราะเจ้าเก่งหรือจะเก่งกาจสิทธิ์หนุ่มน้อยเนี่ยโอ้โหเก่งเหลือเกินข้างซ้ายตาแข้งนี่ดีดออกไปครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้โหสะเทือนซวงเลยครับแล้วก็ลีลาเหลี่ยมมวยดีอย่างเทเลรัมนี่เก๋าเกมก็กระดูกกระสันมวยดีกว่าเยอะคู่นี้น่าจับตานะครับในมวยรอบปูนเสือนะครับอ่ะไปคู่หนึ่ง
ก็มาคู่ที่สามครับ วังจันน้อยสิทธิ์อุบลจะพบกับสถานฟ้าอีเมเนนแอร์ และคู่ที่สี่ครับสะเก็ดดาวเพชรพญาไทกับเด่นคีรีสอสมหมายครับ
ครับคู่มวยมวยไทยเจ็ดสีทางช่องเจ็ดสีครับในวันอาทิตย์ที่
วันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนครับ
ครับ
ครับอีกรายการครับศึกยอดวันเพลิกของคุณ ยอดศึกยอดวันเพเด็จนะครับอ่ะ
ครับก็คู่เอกนำรายการอยู่ที่วัชระเล็กอขวัญเมืองครับพบกับศิลาฤทธิ์สสุรเดชติดตามด้วยรองคู่เอกเป็นมนชัยเล็กสสมหมายพบกับแก้วกังวานภูหงทองปราบหมดหรือว่าวังเงินต่อชูชีพครับพบกับเจริญทรัพย์เกียรติเฉลิมภพแล้วก็มีอย่างวังพญาเกียรติไพลินครับก็จะพบกับหลวงตาชัยสิทธิ์อลูมิเนียมครับก็ศึกยอดวันพระเดชครับวันจันทร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้แหละครับ
ครับ สำหรับมวยที่ใช้บริการนะครับขึ้นหน้าจอนะครับทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ที่มีมวยตู้ พันเก้าครับ พันเก้าทั้งสี่เบอร์นี่แหละคุณกดเข้าไปใช้ ไม่ต้องเสียค่าสมาชิกแต่นาทีละเก้าบาทนะครับ เอ่อก็มีโอสิทธิ์อูภาคขอบสนาม จาวีมาตรงจะให้เลท นะครับ แล้วก็ผมจะฟันธงหน้าตู้ทีเด็ดทีขาด แล้วถ้ากดหนึ่งนี่ครับกดหนึ่งนี่ตอนเช้าฟังซิกหน้าตู้ละ เลจาวี นะครับแล้วก็ทีเด็ดจากเซียนอู ช่วงมวยกำลังชกกดสอง โอสิทธิ์อูจะเฝ้าอยู่ขอบสนามผมจะฟันธงหน้าตู้ว่า หน้าต่อหรือยังหน้าตู้ราคาผิดหรือเปล่าอ่าผิดหน้าต่อไหมหน้าต่อต่อไปเลยต่อไปเลยทีเด็ดทีเด็ดแพ้ไม่เป็นนะครับขนาดนี้นะครับส่วนสายด่วนส่วนตัวอาทิตย์ละห้าร้อยบาทเดือนละพันห้าระบบเหมือนกันหมดครับ โอจะทำหน้าที่เหมือนในสนามแล้วผมก็จะพากฟันธงหน้าตู้เลจาวีนะครับซิกหน้าตู้เซียนอูเหมือนกันหมดแต่อาทิตย์ละห้าร้อยบาทเดือนละพันห้า ใช้กับมือถือทุกระบบที่มีโปรโมชั่นได้ที่ไม่ต้องเสียค่าบัญชีก็ใช้ได้นะครับอันนี้เราก็ประกันว่าสายนี้ไม่มีหลุดพอหลุดปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าที่คอยจัดแจงให้นะครับแล้วก็ มาใกล้ปีใหม่ละเดี๋ยวเราจะมี สิ่งดีๆให้กับแฟนมวยครับ คือปีทุกปีเนี่ยเราก็จะมีบริการกับแฟนมวยที่ใช้บริการมาทั้งปีเนี่ยอาจจะมีการมอบของขวัญไปให้หรือไม่ปีนี้เนี่ยผู้ใช้บริการเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเราจะ เดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยเราจะเปิดนะครับ ถ้าแฟนมวย เป็นสมาชิกสองอาทิตย์เราจะแถมหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ถ้าเป็น สองเดือน สองเดือนนะฮะแถมไปเดือนหนึ่งเลยเอาอย่างนี้เลยนะครับแถมไปเดือนหนึ่งเลยนะครับเราก็จะเริ่ม
ครับ
ปลายเดือนนี้แหละครับปลายเดือนนี้เราจะเริ่มแฟนมวยสมัครเข้าเป็นสมาชิกเราจะให้เป็นของขวัญปีใหม่กับแฟนมวยนะครับ ครับเอาอีกเลยเอาที่ลุมพินีดีกว่าที่เมื่อกี้คุณท่อบอกว่า
ครับ
เอ่อเรื่องของกรรมการ
ก็ประกาศจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับเรื่องการรับสมัครบุคคลเพื่อเข้าเป็นกรรมการผู้ตัดสินของสนามมวยเวทีลุมพินีก็หนึ่งก็มีคุณคุณสมบัติคุณสมบัติของผู้สมัครก็มีดังนี้ครับเป็นชายไทยเชื้อชาติไทยครับอายุตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ปีถึง สี่สิบ ปีครับก็มีประสบการณ์ในการเป็นกรรมการผู้ตัดสินมวยมาก่อนแล้วก็เงื่อนไขการทดลองงานครับก็ทดลองงานหนึ่งปีครับก็นับตั้งแต่ ในสนามมวยอนุมัติตัวบุคคล ก็นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปแล้วครับหนึ่งปีแล้วก็การรับสมัครครับก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้แหละครับที่สำนักงานเวทีมวยลุมพินีชั้นสี่สโมสรกองทัพบกเทเวศแหละครับก็ไปสมัครกันได้ที่เทเวศนะครับก็การทดลองงานก็เริ่มตั้งแต่เดือนธันวานี้แหละครับ
หนึ่งปี
ครับหนึ่งปี
วิธีการตัดสินดีลีลาดี
ครับ
แฟนมวยชื่นชอบ
ครับ
นะครับ ในสนาม
อืม
มองแล้วมีแวว
ครับ
ที่จะดำเนินการตัดสินของกรรมการที่ดีได้
ครับ
ก็จะบรรจุเข้า
อืม
เป็น กรรมการของทีมลุมพินี
ครับ
อ่ะอีกรายการหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าวิจารณ์อีกรายการครับ
ครับ ก็ไปที่เวทีราชดำเนินครับในศึกดาวรุ่งพระบาทครับคู่แรกครับก็เป็นเพชรงามลูกพระบาทจะพบกับอัมบาสลูกสวนก้องอีสานทอพาสี่เก้าพบกับวีรพลเล็กเอ็กซิลิคอนยิมร้อยชาติเล็กปอปทุมเอ่อปอมุทธากิจพบกับศักดิ์ก้องสุริยาไก่ย่างห้าดาวยิมแสนสถานสอสุรเดชพบกับกฤษโรงเรียนกีฬาโคราชกุมารแท้ลูกพระบาทพบกับโอโลโนยอย่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหัวลำโพง เอ็น แอนด์ พี Boxing พบกับพรสวรรค์ลูกพระบาทคมเพชรเล็กลูกพระบาทพบกับใจจักรสิทธิ์จอมไตและกุมารเพชรจิตเมืองนนท์พบกับชมวกเพชรพยัคฆ์สุพรรณครับ
นั่นคือคู่มวยศึกดาวรุ่งพระบาทครับก็ติดตามชมกันครับครับ พูดถึงสิ่งที่แฟนมวยยังไม่เคยลองนะครับ ก็ต้องลองนะครับ สมปู่เซินครับ ในห้าง เซ้งแซ่ตั้งบอกว่า เซียนอูไม่เคยพูดเลยพูดน้อยเหลือเกิน
ครับ
แต่ไม่ใช่พูดน้อยต่อยมากนะครับพูดน้อยคือจริงๆพยายามจะพูดนะครับบางครั้งบางคราวเวลานี้ไม่ไม่ไม่เพียงพอ
ครับ
ในห้างก็บอกโอ้บางครั้งบางคราวเซียนอูออกให้ครั้งเดียว ตกลงกันวันละสามครั้งออกเหลือครั้งเดียวเดี๋ยวจะตัดเงินเซียนอูเดือนนี้แล้วแม่ ในห้างอย่าพึ่งนะครับเอาวันนี้ เลยขึ้นเบอร์หน้าจอให้ครับสมปู่เซินครับ อย่างที่คุณเห็นภาพโฆษณาเห็นไหม คุณอะไรคุณสมชาย
ครับสมชาย
น้องสมปอง แกไม่สู้อ่ะ <laughs> ถูกบังคับให้สู้โดยสมปู่เซินสมปู่เซินนี่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับออกมานี่อาละวาดเลยอะ
ครับ ลุกเลย
ลุกเลยสู้ทันทีเลยมาลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สู้นะครับติดต่อทั้งสี่เบอร์นี้นะครับติดต่อเข้าไปนะครับก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับรับสายไว้บอกว่ามาจากรายการมือเซียนอู
ครับ
ราคาพิเศษครับนะครับติดต่อเข้าไปนะครับครับอ่ะช่วงนี้เราไปชม สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อรายการเซียนอูครับเดี๋ยวช่วงคู่กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วก็วิจารณ์มวยด้วยครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
ดูมวยตู้สู้เขาได้ ใช้บริการของเซียนอูและทีมงาน หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง เจ็ด และ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม เก้า ฟังข้อมูลสดๆ และสภาพแวดล้อม ยกต่อยกนาทีต่อนาที พิเศษสุด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หก หก สายตรงจากสระบุรีโดยจาวีมาตรง บริการใหม่ล่าสุด เอส เอ็ม เอส มวยเด็ดเซียนอูค่าสมาชิกเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สมัครสมาชิกได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า แปด หก แปด สี่ แปด สดจากทุกเวทีทุกตู้เซียนอูรับประกันคุณภาพ
โอ้สิบสามเหรียญ
เชิญเลยครับ
สิบสาม เหรียญพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ด และมินบุรี ห้องพักสวย อาหารมากกว่า สี่ร้อย รายการ พร้อมสระว่ายน้ำฟิตเนส และยิมมวยไทย
โอ้โห จากสนามบินไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
เสียงกวีกองทึมทำเรายังจำกันได้ เป็นเสียงปลุกใจ เราให้ใจสู้ ลุมพินีเมื่อไกลชาวไทยย่อมรู้ เราต้องสู้เพื่อคู่เกียรติไทย
บริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาและรับฝากขายอาคาร บ้านที่ดิน คอนโด ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า จริงใจ ซื่อสัตย์ รับใช้สังคม
ขึ้นสังเวียนรักทีไร สมชายทำท่าเหมือนจะไม่สู้ทุกที